ดรสุนันท์ตระกูลโชคเสถียร SROCHA CLINIC ร่วมยินดีบริษัทบอนซอง ฉลองครบรอบ สิบเอ็ด ปี พร้อมแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพผ่านอย.
นี้มารับรางวัลนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับบอนซอง ซึ่งจริงๆแล้ว SROCHA CLINIC ก็ใช้อยู่ คือจริงๆแล้ว การใช้โบท็อกของแท้เนี่ย เดี๋ยวจะฝากทุกคนไว้เลยนะ ถ้าของไม่แท้ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าของแท้มันมีให้ใช้แล้วราคาไม่แรง มีคุณภาพผ่านอย.เราก็ควรจะใช้ใช่ไหมคะสำหรับ SROCHA CLINIC เองเนี่ย เช็คที่บอนซองเลยค่ะ ยอดเยอะที่สุดที่ SROCHA CLINIC มีสองที่นะคะ จังหวัดชัยนาทกับปทุมธานีค่ะ ถ้าใครสนใจทักได้เลยนะคะ เข้าไปที่ แฮชแท็ก อย.ทุกหยด แฮชแท็ก SROCHA CLINIC แฮชแท็ก อ่า Transformer Face ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าโดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนไปอาจารย์จะฝากไว้เลยนะคะ คนฉลาดใช้ต้องเลือกใช้ของที่มีอย.นะคะ ถ้าของไม่มีอย.หน้าคุณเป็นอะไร หน้าคุณนะคะ ทุกคนเจอหน้าคุณแล้วคุณเป็นอะไร คุณไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องกับใครได้เลยค่ะ